ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเราเนี่ยอยากให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เรามีสโลแกนคำว่า Happy Medical School นะคะ ในระดับชั้นปรีคลินิกของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเรา จะมีการตัดสินผลแบบ OSU นะคะทำให้มั่นใจว่าเด็กมีทั้งความรู้และความสุขไปควบคู่กันนะคะ แต่ในชั้นคลินิกเนี่ยเรายังมีการตัดสินผลเป็น letter grade A ถึง F อยู่นะคะ เพราะเนื่องจากระบบการเรียนต่อในปัจจุบันนะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศบางที่ยังต้องใช้เกรดอยู่นะคะ เพื่อทำให้น้องๆมีอนาคตต่อไปที่สวยงาม แล้วก็ยังมีความสุขอยู่ เราจึงเป็นการผสมผสานระหว่าง OSU และ letter grade
คิดว่าชอบ OSU มากกว่าครับผม
สำหรับหนูหนูชอบ OSU มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกกดดันน้อยกว่า เอ บี ซี อะค่ะ มีแค่ผ่านกับไม่ผ่านก็เลยเครียดน้อยกว่าค่ะ
เออสำหรับผมผมชอบ OSU มากกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ทำให้เราเรียนแบบไม่ต้องแบบว่าเปรียบเทียบกับใครอะครับ คือทำตามเกณฑ์มาตรฐานให้ผ่าน แล้วก็เกณฑ์เนี้ยก็คือเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่มหาลัยอะยอมรับแล้วอะครับ
ใน OSU เนี่ยเป็นรู้สึกว่าเป็นระบบที่ทำให้เราเปิดโอกาสมากกว่าที่ในการที่ทำหลาย ๆ อย่างที่เราชื่นชอบครับผม
เอ่อคิดว่าเป็นเกรดน่าจะกดดันกว่าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็น OSU เราจะแบบไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะได้ A B C หรือ D แบบเราผ่านเราก็พอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะต้องทำเกรดให้ลักษณะดีขึ้นเพื่อที่จะมีความ competitive มากขึ้นในการเรียนต่อเฉพาะทาง หรือว่าการทำความก้าวหน้าทาง career ต่าง ๆ ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็น เอ บี ซี ก็จะต้องคิดว่าจะได้ระดับไหนมันมีหลายระดับอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้า OSU ก็คือ
ไม่ต้องกดดันกับใคร ไม่มีเกรดมาเปรียบเทียบ
อันนี้ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า อาจจะเท่าๆกันครับ แล้วแต่ว่าคนไหนจะตั้งเป้าอย่างไรครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น OSU ถ้าเกิดเขาตั้งเป้า O เขาก็เครียดได้เท่ากับการที่เขาอยากได้ A ใน letter grade เหมือนกันครับ
คิดว่าน่าจะเป็น letter grade ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคะแนนแต่ละคะแนนก็จะมีผลต่างกันไปกับเกรดของเราเลย
รู้สึกแบบว่าถ้าเป็นถ้าเป็น letter grade อะค่ะ range range คะแนนมันจะแบบแคบมากแล้ว คือเหมือนคะแนนหายนิดเดียวมันก็ไม่ได้เกรด A แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ความกดดันมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น OSU ก็คือได้ S มาก็พอใจ แต่ว่าถ้าได้ O ก็คือก็คือดีใจมากขึ้นค่ะ
Letter grade ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมันต้องแข่งขันกับเพื่อนด้วยอะครับแทนที่จะแข่งขันกับตัวเองมากกว่า
Letter grade เหมือนกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าพอมันเป็น เอ บี ซี แล้วแบบเกณฑ์มันจะขั้น A อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสูงเกณฑ์มันก็จะสูงค่ะ ก็ ก็จะอาจจะทำให้กดดันมากขึ้นค่ะ
ค่ะหลังจากเราทำมานะคะ จริงๆ เราทำมาแล้วทั้งหมด สาม ปีนะคะ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลายท่านอาจจะกังวลว่าการตัดสินผลผ่านไม่ผ่านเนี่ยจะทำให้มาตรฐานเราลดลงหรือเปล่านะคะ อยากจะให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าเราไม่ลดมาตรฐานแน่นอนค่ะ รวมทั้งเรามีการประเมินทักษะและเจตคติแยกต่างหาก ความรู้ก็ต้องผ่าน ทักษะก็ต้องผ่าน เจตคติก็ต้องผ่าน